สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงความลับของปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ยไนโตรเจนคืออะไร สังเกตข้างกระสอบปุ๋ยที่เราซื้อมานะครับ มันจะมี เอ็น พี เค แต่ พี เค เนี่ยผมจะไม่พูดถึง เพราะผมทำคลิปรวมไว้คลิปหนึ่งอยู่นะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงความลับของธาตุไนโตรเจน หรือที่ผ่านกระบวนการทางเคมีที่เรารู้จักก็คือปุ๋ยยูเรียนั่นเองครับ เพราะว่าธาตุตัวนี้มีความสำคัญเอาแบบคร่าวๆนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในสภาพอากาศทั่วไป ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่ใช่ลมแบบปกตินะ เป็นธาตุที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดครับ เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบของโปรตีนและกรดนิวคลีอิก ในสภาพอากาศทั่วไปเนี่ยมันจะมีมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือธาตุไนโตรเจน เป็นหนึ่งในธาตุอาหารหลักของพืช ธาตุอาหารหลักก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุอาหารหลักที่มีความจำเป็นสำหรับพืช ถือได้ว่ามาเบอร์หนึ่งเลยก็คือทุกส่วนของพืชเนี่ยต้องการไนโตรเจนขาดไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่กำลังเจริญเติบโต แม้กระทั่งไม้ผลหรือพืชผักต่างๆเนี่ยแต่ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดี ใส่น้อยเกินไปก็ไม่ดีอีกแหละ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าพืชขาดไนโตรเจนจะมีอาการใบเหลืองครับ โดยเฉพาะใบแก่ เพราะว่ามันเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้ในพืชนั่นเอง ไม่แสดงอาการที่ใบอ่อนนะครับ พืชที่ขาดไนโตรเจนเนี่ยต้นแคระแกร็นใบเหลือง ผลผลิตต่ำ แต่ถ้าได้รับมากเกินไปเนี่ยใบก็จะเขียวเข้มผิดปกติอวบอ้วนอ่อนแอ แถมยังถูกแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายได้ง่าย โดยเฉพาะไม้ผลนะครับ ถ้าในช่วงติดดอกออกผลเนี่ยไปอัดไนโตรเจนมากเกินไป แทนที่จะได้ผลผลิตเต็มที่กลับมียอดอ่อนแซมช่อผลไป หรือไม่งั้นก็ผลผลิตฝ่อนะครับ เคยเจอไหม มันไม่อร่อยนะ มันฝ่อ เนื้อไม่แน่น แต่สำหรับพืชผักไม่เป็นไร ทีนี้เราลองนึกภาพตัวหนังสือหรือตัวเลขข้างกระสอบปุ๋ย เอาเป็นว่าปุ๋ยยูเรียก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะพูดเฉพาะไนโตรเจนปุ๋ยยูเรียที่เราใช้กันจะมีลักษณะเป็นเม็ดสีขาวๆ ละลายน้ำได้ง่าย จะเขียนข้างกระสอบว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นี่คือปุ๋ยยูเรียนะครับ เพราะว่ามันจะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบมากถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กระบวนการผลิตแบบคร่าวๆก็คือ เขาจะดึงเอาก๊าซไนโตรเจนจากอากาศมารวมกันอัดไว้เป็นเม็ดปุ๋ย สีขาวๆที่เราเห็นนั่นแหละ ผ่านห้องแลบห้องปฏิบัติการผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับ เขาถึงเรียกว่าปุ๋ยเคมี ก็จะได้ปุ๋ยยูเรียเม็ดสีขาวเนี่ยออกมา มันมีสองอย่างก็คือปุ๋ยแอมโมเนียหรือแอมโมเนียมซัลเฟตหรือที่เรารู้จักก็คือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยไนโตรเจนเหมือนกัน มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กระบวนการผลิตจะไม่เหมือนกัน การผลิตปุ๋ยแอมโมเนียหรือแอมโมเนียมเนี่ยจะใช้กรดกำมะถันเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เอามาทำปฏิกิริยากับก๊าซแอมโมเนีย ผ่านกระบวนการทางเคมีเหมือนกัน ก็จะได้เป็นปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ส่วนยูเรียใช้ไนโตรเจน ส่วนปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตใช้ก๊าซแอมโมเนียกับกำมะถัน เพราะฉะนั้นสองตัวนี้หากใส่ในปริมาณเท่ากัน ปุ๋ยแอมโมเนียมจะทำให้ดินเราเป็นกรดมากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของกำมะถัน ยูเรียก็เป็นกรดเหมือนกัน เพราะเมื่อใส่ลงไปมันจะแปรรูปเป็นพวกไนเตรตนะครับ บางคนทำเกษตรใหม่ๆ คิดอะไรไม่ออก ปลูกพืชไม่โต ก็ ใช้แค่ปุ๋ยยูเรียนะครับแต่อย่าใช้บ่อยนะที่สวนผมเนี่ยถ้าเห็นว่ามันไม่ไหวจริงๆก็คือดินเราไม่ดีจริงๆไม่มีการรองพื้นลุ่มเนี่ยผมก็จะซื้อมาเอามาหนึ่งช้อนครับแล้วก็เอาไปละลายน้ำสิบลิตรใส่ในบัวรดน้ำเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลย เสร็จแล้วก็เอาไปรดนะครับทุก เจ็ดถึงสิบ วันแต่ถ้าไม้ผลในช่วงที่กำลังออกดอกส่วนใหญ่เขาจะลดปุ๋ยตัวนี้ลงก็จะมีปุ๋ยรวมอย่างเช่นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ประมาณนี้ก็คือมีส่วนประกอบของไนโตรเจนอยู่แต่น้อยกว่าฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับสำหรับไม้ผลนี้ต้องระวังนะครับการใช้ไนโตรเจนเพราะว่าถ้าเราใช้ผิดเนี่ยผลผลิตจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้คือตัวหลักในการขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วนแต่ถ้าเป็นผักกินใบปลูกแล้วไม่งามก็ใช้หนึ่งช้อนผสมน้ำสิบลิตรไปรดทุก เจ็ดถึงสิบ วัน รดได้แปลงใหญ่เลยนะครับแต่ในการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยมันก็มีผลเสียเหมือนกันก็คืออาจจะทำให้ดินปลูกของเรามีความเป็นกรดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรเน้นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอินทรีย์วัตถุเติมลงไปด้วยสลับกันนะครับมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยมันถึงจะไม่ส่งผลเสียต่อดินปลูกของเราในระยะยาวนะครับแล้วไนโตรเจนที่มีอยู่ในสภาพอากาศทั่วไปเนี่ยพืชและสัตว์เอามาใช้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับก็คือพืชเนี่ยจะเอามาใช้ได้ก็ต้องอยู่ในรูปของแอมโมเนียและไนเตรตก็คือผ่านกระบวนการย่อยสลายของแบคทีเรียเนี่ยแบคทีเรียที่มีอยู่ในดินหรือในสภาพอากาศทั่วไปเนี่ยที่สามารถทำให้ไนโตรเจนที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพืชได้ส่วนสัตว์จะได้ประโยชน์จากไนโตรเจนก็ต่อเมื่อกินพืชเข้าไปเขาจึงมีการดึงเอาก๊าซไนโตรเจนจากอากาศมารวมอยู่ในเม็ดปุ๋ยโดยผ่านกระบวนการทางเคมีที่ผมอธิบายให้ฟังทั้งหมดนี้คือความลับของปุ๋ยไนโตรเจนเพราะฉะนั้นบางคนกลัวว่าเอ๊ะใช้ไปแล้วดินจะเสียไหมถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่าเราต้องมีการเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปด้วยเพื่อลดความเป็นกรดของดินแต่ไม่ใช่ว่าใช้แค่ครั้งสองครั้งดินจะกลายเป็นกรดเลยนี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นถ้าผสมเข้มข้นเกินไป เอาไปรดที่ใบพืชใบจะไหม้ทันทีผมเคยใช้ปุ๋ยยูเรียเป็นส่วนผสมเป็นสูตรในการกำจัดวัชพืชนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรระวังด้วยต้นอ่อนอย่าเพิ่งใช้อาจจะทำให้ใบไหม้ได้หรือไม่ก็ผสมเจือจางมากที่สุดอาจจะเป็นครึ่งช้อนนะครับต่อน้ำสิบลิตรไปเลย ถ้าอยากลดต้นกล้าอ่อนแล้วค่อยเพิ่มขึ้นมาตามการเจริญเติบโตของพืชนะครับทั้งหมดนี้คือความลับของปุ๋ยไนโตรเจนที่หลายคนไม่กล้าใช้ลังเลฟังคลิปนี้แล้วก็น่าจะพอเข้าใจนะครับอธิบายแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งสไตล์คนทำเกษตรแบบบ้านๆนะครับไม่มีวิชาการอะไรมากมายเป็นข้อมูลที่ได้จากประสบการณ์จริงและก็ใช้จริงด้วยนำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม